สวัสดีครับ คุณครูมาสร้างสื่อการสอนนะครับ วันนี้มาดูสาธิตการสร้างสื่อการสอน ที่เป็นวิชาภาษาไทยบ้างนะครับ รู้หรือไม่ครับว่าคำลักษณนาม ของสิ่งของเหล่านี้ มีลักษณะ นามว่าอย่างไร ลักษณะนามนะครับ ลักษณะนามก็คือคำที่บอกลักษณะ ของสิ่งของครับ อย่างเช่น มาคลิกที่ รูปปากกาครับ ลักษณะนามของปากกา ก็คือด้ามนั่นเองครับ อันนี้คือรูปเกวียนนะครับ เกวียน ลักษณะนามของเกวียนคือ เล่มครับ นี่ก็เกวียนหนึ่งเล่ม แบบนี้นะครับ ลักษณะนามของดินสอ เป็นแท่ง ลักษณะนามของรถยนต์ เป็นคัน ลักษณะนามของเรือเป็นลำนะครับ ลักษณะนามของช้าง ถ้าช้างป่าเนี่ยเรียกเป็นตัว ครับ แต่ถ้าช้างบ้านเนี่ยเรียกเป็นเชือกครับ นี่คือ การสร้าง สื่อการสอนนะครับ คำลักษณนามในวิชาภาษาไทยนะครับ มีวิธีการสร้างอย่างไร เราไปชมสาธิตการสร้างสื่อการสอน คำลักษณนามของภาษาไทยครับ เปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไป เลือก เอาภาพ พื้นหลังหรือฉากหลังนะครับ จะสร้างเองก็ได้ หรือมาที่ freepik ดอท คอม ก็ได้นะครับ F R E E P I K dot com freepik dot com ครับ Enter เข้ามา จากนั้นเราก็มาหาภาพนะครับ ฉาก เอาสวยๆ เราจะเอา Nature ก็ได้ Nature Background แบบนี้ก็ได้นะครับ เราจะเอาตัวไหนก็ได้ที่คิดว่าสวยงามน่าสนใจนะครับเราตัวนี้ครับ คลิก คลิกขวา คัดลอกรูป แล้วก็นำมาวาง จากนั้นก็ขยายครับ ให้เต็มสไลด์ จากนั้นก็มาที่แทรก เรามาทำข้อความลงไปครับ ลักษณะนาม ไว้ตรงกลาง ตรงตัวหนา เปลี่ยนรูปแบบอักษรนะครับ เป็นสมมุติเป็น นี้ครับ ขยายขึ้นนะครับ จะวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ตัวใหญ่นิดนึงนะครับ ทำเอฟเฟกต์นู่นอ่าเอาเป็นสี เป็นสีอะไรก็ได้นะครับ แต่เอาผมเอาเป็นสีดำนี่นะครับ ต่อมาครับ เราก็มาแทรกรูปภาพครับ เปิด Google ขึ้นมาอีกนะครับ ก็ไปหารูปภาพ วิธีแรกเราค้นรูปภาพเลยก็ได้นะครับ สมมุติเราจะเอาภาพสิ่งของนะครับ สมมุติเราเป็นกระเป๋า แล้วเราก็ค้นหารูป เราก็เลือกเอารูปนะครับ สมมติเอารูปนี้ครับ คลิกขวา คัดลอกรูป แล้วก็นำมาวาง ต่อลงครับ ถ้าเราจะตัดฉากหลังครับ นี่ก็ได้นะครับ โดยที่รูปแบบครับ แล้วก็มาที่เอาพื้นหลังออก ส่วนที่ เราไม่ใช้นะครับ ก็จะเป็นสีม่วงนะครับ ถ้าเราจะให้กลับมาเราก็มาคลิกที่ทำเครื่องหมาย ตรงภาพพื้นหลังนะครับ ส่วนตัวนี้ เป็นยี่ห้อผมไม่เอานะครับ สมมติว่าโอเคได้แล้ว ก็คงการเปลี่ยนแปลงครับ ก็จะเป็นภาพกระเป๋าแบบนี้ครับ เอาใหม่ เพิ่มเติม สายกระเป๋ามันหายไป เอายี่ห้อมาเลยก็ได้ โอเค อ่าได้แล้วครับ จากนั้นครับ เราก็มาแทรก เดี๋ยวข้อความมาใส่ครับ ลักษณะข้อความแบบไหนก็ได้ครับ แบบนี้ครับ เอาลงมาคลิกขวาแก้ไขข้อความ แล้วก็พิมพ์ว่า ใบ กระเป๋าครับเรียกเป็นใบ นะครับ มาที่หน้าแรก มาทำตัวหนังสือให้น่าสนใจครับ ขยายใหญ่ขึ้น ไม่มีเส้นกรอบ เติมสี สมมติเราแบบ ไล่ระดับ นี้นะครับ เอฟเฟกต์รูปร่างเอฟเฟกต์ อ่าแบบนี้นะครับ ต่อมาครับมาที่หน้าแรกนะครับ เราจะตั้งชื่อครับ ก็มาที่เลือก บานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวครับ ใบ กระเป๋านี่นะครับ เราก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับ เพราะว่า แถบตรงนี้ครับ คือชื่อของ กล่อง สี่เหลี่ยมผืนผ้านี้นะครับเราก็เปลี่ยนเป็น ใบนะครับ ส่วนรูปกระเป๋าครับคลิกที่รูปกระเป๋าตั้งชื่อเป็น กระเป๋าครับ แบบนี้ครับได้แล้ว เราก็มาคลิกที่ ใบ มาที่ภาพเคลื่อนไหว มาที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหว จะให้คำ ว่าใบโผล่ขึ้นมาแบบใด สมมติเรา คลี่ขึ้นมา นี่ครับ แล้วก็มาที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหวอีกครั้ง คราวนี้เราจะให้หายไปครับ จะหายแบบไหนแบบคลี่เหมือนเดิม นี้ก็ได้ครับ จากนั้นครับ จะเห็นกล่องสี่เหลี่ยมตัวนี้ครับ เลขหนึ่งเลขสองครับ คลิกเลขหนึ่งครับ มาที่ trigger แล้วเราก็เลื่อนลงมาที่คำว่ากระเป๋า มาที่เลขหนึ่งครับ trigger เลื่อนลงมาที่คำว่า ใบ นะครับ ลองรันสไลด์ดูครับ กระเป๋า ใช้คำลักษณนามว่า ใบ คลิก ครับครับ ต่อมาครับ เราก็ ตัวอย่างอื่นบ้างนะครับ แบบนี้ เอ่อ ขอยกตัวอย่างอีก นะครับ วิธีแทรกภาพอีกแบบหนึ่งครับ มาที่แทรกครับ แล้วก็มาที่รูปร่าง คลิกสี่เหลี่ยมหรือรูปอะไรก็ได้นะครับ วาดขึ้นมาครับ เสร็จแล้วครับ เราก็มาที่ เติมสีรูปร่าง คลิก เลื่อนลงมาที่รูปภาพ แล้วเราก็ค้นหารูปภาพเจาะภาพจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราก็ตรงนี้ครับ หรือเราจะค้นหารูปภาพ ตรงนี้ก็ได้ Bing ค้นหารูปครับ เราจะเอารูป อะไร เช่น ปากกา เราก็พิมพ์ปากกาแล้วก็ enter ครับ ก็จะเกิดรูปปากกาขึ้นครับ เอาให้ หลากหลายนะครับ เอาเป็นภาษาอังกฤษ จะได้ค้นหาได้ง่ายกว่า pen นะครับ pen เอาเป็น pen animation ครับ animation คลิก ได้เคลื่อนไหวครับ ลองดูนะครับ จะเลือกภาพปากกานี่ใด สมมติว่า เอาตัวนี้คลิก แทรกเข้ามาครับ ก็จะได้ปากกามาแล้วครับ จากนั้นครับเราก็มาแทรก รูปร่าง จะเป็นวงกลมก็ได้ คลิกขวาแก้ไขข้อความ ปากกา ลักษณะนามว่า ด้าม แล้วเราก็มาที่หน้าแรกครับ เอาข้อความ สีข้อความ เพิ่มขนาด เติมสีรูปร่างแบบ ไล่ระดับ เส้นกรอบ ไม่มี รูปร่างเอฟเฟกต์ โดยเอาเป็นเงา ปากกาเนี่ยไม่เอาเส้นกรอบ ไม่มีเส้นกรอบ นี้ก็ตั้งชื่อครับ มาที่ส่วนที่เลือก อันนี้ใช้คำว่าด้าม ส่วนรูปปากกาครับ เราก็ตั้งชื่อว่า ปากกา จากนั้นเรามาทำภาพเคลื่อนไหวโดยมาที่คำว่าด้ามนะครับ มาที่ภาพเคลื่อนไหว เพิ่มภาพเคลื่อนไหว เอาแบบย่อขยาย เพิ่มภาพเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่ง เอาแบบหายไป แล้วก็มาคลิกที่เลขหนึ่งครับ Trigger จะให้คำว่าด้ามปรากฏขึ้นมาโดย เมื่อคลิกคำว่าปากกา คลิกเลขหนึ่ง Trigger เมื่อคลิก คำว่าด้ามก็หายไปนะครับ ดูตัวอย่างครับ ปากกามา ด้ามหาย กระเป๋ามาไปหายครับ นี่คือ วิธีการนะครับ ในการ ทำสื่อการสอน นะครับภาษาไทย เห็นว่าเอาไปใช้ ในการทำสื่อการสอนวิชาอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็ขอยกตัวอย่าง สอง สองสิ่งนี้นะครับของสองสิ่งนี้นะครับ สามารถที่จะทำได้อีก นะครับทำกี่รูปก็ได้ ครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ